<laughs> ส่วนหลายก็มีแต่ของจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่ มีตรามือว่าซะ เราสิลองซื้อน้ำปลาแดกตราเพชรสหรัฐเมือกินเนาะพี่น้อง ก่อนเอาเด้อ ก่อนเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อ
ສະບາຍດີສະບາຍດີພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍ ดี
สวัสดีไอดอนมื้อนี้เราอยู่ที่บ้านไอดอนเนาะนี่ก็
บ้านหน้าไหน
พี่สะใภ้
สบายดี
สวัสดีน้องน้ำคิง
โอ้มันจะไปเที่ยวเมืองไกลเมืองกรุงเลย
มื้อนี้บ่าวสุขสิเข้าไปปากเซกับอ้ายแล้วก็กับน้องเนาะแล้วก็เอ่อพี่นางเนาะสิพาน้องน้ำคิงไปเที่ยวพี่น้องสิไปเที่ยวในเมืองสิไปเที่ยวห้างมื้อหน้าเพิ่นไปเพิ่นไปเที่ยวเซเว่นน่ะเด้พี่น้องเพิ่นว่าห้าง
เพื่อนมาหาง
เซเว่นแบบอยู่ไทยหั้นแหละแต่ว่ามันมันบ่มันบ่ได้ชื่อเซเว่นพี่น้องมันชื่อแฟนซิป
ป้าดุครับ ป้าน้องน้องคิงไปย่างเลาะถือของเทือนนั้น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นพาน้องน้ำคิงไปเที่ยวไส
อ๋อเดี๋ยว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 นกก็มาแต่งตัวงามแต่ว่าน้ำขิง
ไปไป เราสิขี่รถมอไซค์ไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อาดอนหยุดงานก็ได้ได้มีโอกาสไปพี่น้องเอ้ย
หยุดมือเดียว
ไปกันน็อกพร้อมรถพร้อมไป ไปกันเลยพี่น้อง
เติมน้ำมันน้ำมัน ท่านเติม
แดดเติบได้นี่
ท่านเติม เติมพร้อมกันเนาะเติมมาด้วยเนาะ เออไปเติมน้ำมันพร้อมกัน
ไปเอ้ยจื้อเอาอยู่บ่จื้อเอาอยู่บ่เอาแพงนะแพงนะเอาตัวให้เอาดมโอ้ย
เสือเสือมีเสือนุ่งไปหาเสือเสือที่หาเสือเสือแล้ววะ
โอ้จะไปซื้อเสือเอาเนี่ย
เออมันมองมีเสือนุ่งก็ยังไปหนีดิ เสือเสือ
เจอได้นะแฟนซีฟถึงแฟนซีฟแล้วนะก็คือมีเพลงวะ
อาหารกินข้าวกันเนาะ
กินข้าวกันบ่นี่เฮาก็สิพาร้านขึ้นไปเนาะขึ้นไปห้างแต่ว่าห้างบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องห้างน้อยๆสำหรับเมืองปากเซเนาะ
มันนอกเขาได้เมืองเนาะ
ไป แต่เนาะเข้าในเมืองน้องน้ำขี้
นอกเขาในเมืองพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรับได้รับให้
ได้น้ำคิงมาสลองเนาะเดี๋ยวรับหน้ารับให้
ไปฮะเด็ดนั่นเด็ดนี่ก็จริงเนาะ
ทางนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเนาะพี่น้องไปพาไปเล่นเลย
โอ้โห
หรือลาอยู่บ่ คักอยู่บ่ เด้ของเล่น โซนของเล่นน้ำขิง ไปซื้ออันนั้นอยู่พุ่น
ฮะ
มาหยอดใส่เดี๋ยวนี้เอาเงินมาหน่อยๆไปซื้ออยู่พุ่น
ซื้อหยัง
ไปซื้อเหรียญมาหยอดเดี๋ยวมันก็สิตีงตอกแตกตอกแตกผมไปขี่คันนะ
ซื้อเหรียญเท่าใด
อันสามพัน ขี่บ่ ขี่บ่หยอดเหรียญ
เอ้ย
เอ้ยมันต้องกดบ่
เออ
อื้อ
เออ
ครับครับครับ
ยังมัน มัน
มันก็หมุนจังซี่ เน้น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 มันต้องกดดิบ่
แน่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 เลยสิ บ่เบิ่ง
ครับล่ะครับ
ที่หายแล้ว โอ้ยอยากมา
บ่คุ้มค่าไอ้น้อยๆนั่งไอ้น้อยๆนั่งเบิ่งมั้งฮะ ของเล่นหลายๆพี่น้องของเล่นสำหรับเด็กน้อยพูน ย่านติดเด็กเนาะพี่น้องเนาะบ่ทายเด้อตัวนี้เด้อ บ้านนอกเข้าในเมืองนะครับ
เป่าให้ลูกนะ
พ่อแม่พี่น้อง
เป่า
ร้านข่อยบ่เคยเห็นคนหลายเนาะแล้วก็ว่าอันนี้พี่น้องเลย
ก็จะใส่แบบ
น้องน้ำขิง น้องน้ำขิงเอาว่าขนมนี่
เวลาคนชื่ออ่ะ ดูสิมา
กินอะไรน้อยๆกินหยัง
อันนี้มาเด้อพี่น้อง อันเอียงวะกับผัดกะเพราหมูกรอบแซ่บๆอยู่บ้านเฮาบ่ได้กินได้เนี่ย
ผัดกะเพราหมูกรอบ จานห้าสิบบาทพี่น้อง
แม่น อร่อยอร่อย
บ่ถึงนะค่าเงินอันประมาณสี่สิบกว่าบาท สิบห้าพันกีบพี่น้อง
คือ คือตอนไปไทยอีหลี <laughs>
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ อื้อหือแซ่บพี่น้องเอ้ย
กะเพราหมูกรอบเด้อ
แม่นบ่ได้กินเหิงโอ้ยอร่อย แซ่บบ่ไอ้หลอน <laughs> เจ้าสั่งอิหยังของเจ้า
ร้านหน้าหมู
โอ้
อืมเนาะ
หือ
ใช้ชีวิตแบบไฮโซหนึ่งมื้อว่าซั่น
<laughs>
บ้านนอกเข้าในเมือง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเหิงเขาเทื่อหนึ่งเนาะ คนได้หลายมื้อนี้พี่น้อง แปลกแปลกหูแปลกตาเด้พู้จัก แม่ครูจักอันนักเรียนเนาะหลาย ผู้ชายผู้สาวก็หลาย
แซ่บแซ่บ
<laughs> ยิ้มได้ดิ เออ <laughs> น้องน้ำขิง
แซ่บบ่
แฮ่งแซ่บแล้วเนาะ เบิดแล้วพี่น้องสิใช่
มาขึ้นบันไดเลื่อนดิ
ย้านบ่จัก
ฮะ
ก็แต่กระจับ
ไหวะจัก <laughs> เอ๊ะ
ไม่ถ้าที่เกิดเป็นอยู่ว่า
<laughs> น้ำขิงหยานมันได้เลื่อนพ่อแม่พี่น้องแต่อีตนร้านก่อน
ขึ้นบ่เป็น
มาหยานมันได้เลื่อนบ่เอาบ่
เอาวะล่ะ
อย่ามันติดเล็กหน่อยถ่ายได้ร้านอยู่เด้อเอาบ่แบบนี้งามบ่
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเอาเอาแท็กก่อน
เอ้า หน่อยโหดวะ
โอ้ย น้อยโพดบ่
เออ
น้อยบ่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ล่ะเอาตัวใหญ่มักแห้งบ่จักจับบ่ปล่อย
อืม ถือ
อืม
ขอประชาสัมพันธ์ถึงลูกค้า เจ้าของทะเบียนรถ
เอาบ่แบบนี้
กข
โอ้สุดงามเลยเออเออ
ห้าหกหนึ่งสี่จำปาสัก
งามเลย
กรุณาไปย้ายรถของท่าน
แกถือถือถือ
เบิ่งราคาอัน
ถือเห็นไหม
อีกครั้งหนึ่ง
เก้าสิบเจ็ดพัน
ขอประชาสัมพัน
พี่
สุดละแสน
ธ์ถึงลูกค้า
ถืออันนี้เออ
เจ้าของทะเบียนรถ
สุดละสาม
หนึ่ง
ปลาของแพงเนาะ
เก้าเก้า
<laughs> ตัวนี้บันไดแบบออโต้ไอ้นี่คันคนบ่ขึ้นมันก็บ่เลื่อนเด้นี่
ทันสมัยคักเนาะ
โอ้ย
ไปเบิ่งพาหลานมาเที่ยวพี่น้องพู้นหลานอยู่พู้นหลานอยู่เทิงน้องน้อยๆก็บ่ค่อยได้มาเนาะครั้งแรกไอ้ดอนก็ครั้งแรกมีแต่คนครั้งแรกเด้นี่
โอ้ มีวันฟิตเนสเออเว้ยไม่อยาก
ยิมหวะ ฟิตเนสหวะ
ไม่อยากฟิตเนสเว้ย
จะอยากเข้าวะอยากเข้าวะ
จะเข้าไปที่ไปลองมึงนะ
บ่เขาสมัครแบบเป็น
บอก
เป็นนี่นะ
มันแม่นะเขาบ่อยู่ไป
บ่บ่แม่นเป็นชั่วโมงเขาสิมักสมัครเป็นคอร์สใช้สิเสียเท่าใดล่ะเขาเขาเจ้าสามารถเข้าได้ซุมื้อลิ้นพันตัวนี้เป็นลิฟต์เนาะพี่น้องเบื้องนี้เป็นลิฟต์มีแต่เพลงเฮ้เราสิพาหลานพาหลานมาย่างอันนี้เนาะโซนอาหารอุ๊ยบ่ได้สะดอนไปเฮ็ดของเขาเสียหายได้จั่งใดบ่ได้เรื่องเด้อสะดอนเฮ้ยมาซอปปิงมาซอปปิง <laughs> ขนมโอ้ยโซนขนมพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนส่วนหลายก็มีแต่ของจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่มีตรามือว่าซั้นโก๋แก่ถั่วลิสงทอดกรอบโก๋แก่ได้น้ำขิงม่วนบ่ม่วนบ่ม่วนไหมได้มาเที่ยวห้างม่วนไหม
เว้านำบ่เว้านำเนาะ
โฮมี่โอ้ยเซี่ยงไฮ้โอ้ยมีแต่ขนมมีแต่ของจากฝั่งไทยแหละพี่น้องเอ้ยน้ำใส่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เดี๋ยวฉันคือมีภาษาถามเนาะที่ถูก
ของลาว ทิชชู่เด้ของอาบน้ำเบิดแต่ว่าตัวเอาของอินดีมาอาบฮะ
อืม
เออเดี๋ยวสิซื้อไปให้อินดี้อาบก่อนหาอันนี้ของอาบสัตว์เลี้ยงอุ้ยม่วนแฮงม่วนแฮงม่วนแฮงเต้นเนาะๆลองดอง <laughs> ร้านของม่วนแฮง
เพิ่นอย่า
อย่าถ่วงน้อยๆอย่าถ่วงอย่าถ่วง
ทวงเพิ่นสิไปทางใหม่
<laughs> ตัวนี้เป็นสบู่เด็กน้อยเนาะแชมพูโซนสัตว์อยู่ไสวะม่วนบ่ล่ะเอาเอาไปทางไหนน่ะเอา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  <laughs> ม่วนบ่ <laughs> ติดเด็กคักๆติดเด็กคักๆพี่พี่แม่จะอยู่พี่ <laughs> แม่จะอยู่พี่แม่จะอยู่เบื้องนี้แม่อยู่พี่มาพี่เบื้องนี้ <laughs> พี่แม่อยู่เบื้องนี้พี่พี่แม่อยู่เบื้องนี้พี่เบื้องนี้เห็นบ่พ่อพ่อดอนอยู่พุ่นพี่พี่พ่อดอนอยู่พุ่นผู้เห็นบ่อันนี้พ่อดอนยืนอยู่ฮะเออบ่าวสุกบ่อยากถ่ายเห็นเด็กเกินไปเนาะพี่น้องมันสิติดเด็กเกินไปอู้เครื่องสำอางบ่นี่น้อยๆใส่แบบใดน้อย
<laughs> บ่
ใส่
ๆบ่
ใส่เนี่ยนะกับบ่เข้าน้ำน้อยดอก
เออ
<laughs>
ได้บ่ใส่ซะ
เล่นี่ยัง
ใช้โอเล
ล็อกเตอร์มันตี
แอคเน่แอคเน่ตัวนี้แอคเน่ตัวนี้นีเวียโอ้ยมีแต่ของจากฝั่งไทยเลยเนาะกาดิเย่กาดิเย่
ก็นี่แง่
นีเวียตัวนี้
เย้
เดเบบี้ไมนี่ซื้อให้น้ำคิงอ่ะเบบี้ไมซิต้าวัสลีนหลายพี่น้องหลายหลายอู้อยากได้หมีจังเลยตัวละหนึ่งพันบาทซื้อบ้างฮะ
<laughs>
โอ้เป็นตาหักขนาด
โอ้
ใครน่ารักกว่ากันนี่
<laughs> จะมีจะคนแล้ว
ตัวละสองแสนเก้าสิบพันกีบโอ้คือสิตบยากเนาะ
ก็มัน มันตบยาก
เก้าได้กระถิ่มบ่
เก่าแล้วก็ลมอยู่หันแหละ
อู้อยากได้เด้ อู้อยากได้จังเลยน้องหมี
<laughs> ตัวนั้นเด้ตัวตัวนี้สีขาวนี่สีนี่มันจะบ่เก่า
เนาะโอ้ยของผู้หญิงดอกตัวนี้ของผู้หญิงมามาสิพาเดี๋ยวตัวละแสนไปซื้อตัวแสนไปยังมึงอ่ะ
<laughs> บ่งามเนาะ บ่
น้ำขิงน้ำขิงใช้น้ำขิงเอาน้ำขิงมาพี่เบิ้ง
น้ำขิง
น้ำน้ำขิงมานี่เบิ้ง
ไม่ใช่เด้
เอ้ย
เธอ
เออเนื้อมันอะไรนะ
เออเออเนาะม่วนแฮงน้ำขิง
ขิงน้ำขิงเอาว่าตุ๊กตานี่เอาว่าตุ๊กตานี่
เนาะม่วนแฮง
ตุ๊กตามา
มาพี่มาพี่มาพี่โอ้เยี่ยมมาก
ตุ๊กตามา
เอาว่าตุ๊กตานี่
ทน
จะถ่ายน้ำขิงหลายเด้อ ใจผู้ใหญ่นะพี่พี่พาเอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าอุ้มตัวใหญ่นี่เอาบ่นี่ตัวใหญ่นี่
เออให้มันอุ้มตัวใหญ่พี่
เอาบ่เอาบ่ตัวใหญ่นี่เอาบ่
เออ
กอดกอด
กอดเบิ่งอะตึ้ง
กอดกอดเอาเด้อกอดเอา
<laughs> โอ้ยอยากไหลบ่ล่ะ
<laughs> กอดกอดบ่ได้มันสิเปื้อนของเพิ่น <laughs>
<laughs>
เอาบ่
อืม
แต่อยากได้กูยังอยากได้
<laughs>
อุ๊ย
<laughs>
เนาะ
นุ่มจังเลย
ไอรอน <laughs> แต่อันงามๆตัวนี้หมอนข้าง
นี่หมาหน่อยต่างหาก พี่
โอ้เศร้า
เอาบ่นี่เอาบ่นี่แปดสิบห้าพันกีบเอาบ่
เอาล่ะ
เอาบ่มาหน่อยเอาบ่เอาเอาเอาเองได้ดิ
เอาเลยแม่โอ้ไอรอนซื้อแคปเนาะแคปซื้อแนวสีเขียว ยาสีฟัน
ของใส่ในครอบครัวนะ
อืม
เอ้พี่น้องเอาขอบใจเอาในที่ขอบใจเด้อเอา
ได้แล้ ว โอ้
ขอบใจเด้อเอาบอกเบิ่ง
ขอบคุณเนตี้
ขอบคุณเอาก่อนเอาซื้อให้ฮะ
ขอบใจ โอ
ขอบใจแน่ว่าสิ
้งามเว้ยเป็ดน้อยโอ้
<laughs> อยากได้ไปไปไปย่างมั้ย
ยังยังเป็นอยากไหลวะ
ย่างไปกับไป เออ
<laughs>
ตัวนี้
โอ้
เฮ้ยพี่พ่ออยู่พี่พ่ออยู่พี่ม่วนแห้งน้ำกิ้งม่วนแห้งม่วนเบิดใจได้อมื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อ
ม่วนแฮง <laughs> บ่เคยเข้าในเมืองเอ้ย
อืม
ได้เป็ดกาบๆเพิ่นก็มักฟังเป็ดอันนี้
เด้ทิชชู่นี่ทิชชู่เช็ดก้นนี่
อือ
เราสิลองซื้อน้ำปลาแดกตราเพชรสหรัฐเมือกินเนาะพี่น้องเนาะแต่สิแซ่บอยู่บ่อื้อของเพชรสหรัฐมีขายเสยนี่ของเทพธิดาตัวนี้โอ้มีหลายอยู่พี่น้องบ่อยากรีวิว <laughs> เดี๋ยวเขาสิว่ารีวิวให้ตอนนี้เราก็มาเลือกเบิ่งเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเสื้อผ้าแบรนด์เนม <laughs> เอาบ่ไอ้ดอนเจ้าซื้อจักชุดอะเจ้า
<laughs> จะได้ถือว่าสุด
จะจัดไปสองชุดซะข้อยอืมน้องน้อยๆซื้อเอาหยัง
บ่เอาส่งขายาว
ส่งขายาวบ่ <laughs> กางเกงขายาวเด้แบบนี้ก็งามเด้
เฮ้ยมีบ่
เออ
อืมเป็นคือ
อันนี้หน่อย
จะมักแบบใดซะ
ซีนี่กันแหละกูว่าแน่นี้นะเงี้ย
เออๆ
สีนั้นบ่
เออ
เออก็งามคือกันเดะ
เบิ่ง
ถ้ามึงสิเอาแน่หนังกูว่าเอาแน่นี้ดีกว่า
โอ้น้อยๆเข้าห้างเนาะปกติไปแต่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลาะ <laughs>
เออมัน L เท่าไหร่
จะใส่เท่าไหร่ L เท่าไหร่ยี่สิบเก้ามึงใส่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด เบิ่งยี่สิบแปดเนี่ยมันอยากขับ
ครับบ่ก็เอายี่สิบเก้า
คือนี่น่าน่าจะบ่บ่ขับนะคือว่าได้เลยนะ
ให้เอื้อยเลาหาให้ เอาน่าจะบ่ครับเพิ่นว่าจะใส่
พอดีแล้วพอดีแล้ว
L เท่าไหร่ซะ
พอดีวะ
เออกูเบิ่งก็พอดีแล้ว
เออส่ำหั้นแหละ
โต
เออเอามาเลือกอยู่ร้านเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้ว่ากันซื้อของแบบกระหน่ำเนาะ <laughs> ซ้ำเป็นเงินหลายซื้อเอาว่าซั่นเดี๋ยวสิพาน้ำขิงไปขึ้นลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะขึ้นลิฟต์ <laughs> ไปก็สิคนเราจะพาน้ำขิงขึ้นลิฟต์นะเอ้ยเป็นจั่งใด
เอามือนะสิขันสิวินวะ
อือแหน่บ้านนอกบ่เคยเข้าในเมืองจั่งซี้แหละ
อ่ะ อ่ะ
ฮอดแล้ว
จะเป็นแบบวินวินหน่อยหนึ่ง
ถึงชั้นหนึ่งแล้ว
ไปไปเอาเลย
ออกชั้นสองบ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นนังน้อยใจเย็นกดเป็นอยู่ดอกฝนก็ตกค่ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือห้างพี่น้องห้างก็บ่ใหญ่ดอกเมืองส่ำเมืองปากเซนี่แหละพี่น้องส่ำคนในเมืองปากเซนี่แหละฝนตกถ้าฝนเซาตกพี่น้องเอ้ยห้างชื่อว่า Friendship Mall เนาะพี่น้อง Friendship Mall จะพาน้องน้ำขิงมาห้างวัสดุเนาะพี่น้อง
ที่เขาจนกันเนาะ
ไปติไปติเอามาดูแผงโซลาร์เซลล์เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เนาะ
อันห้าแสนประมาณสองพันกว่าบาทบ่ถึงสองพันเนาะ
หาแสนก็ต้องพัน
พันหนึ่งสามแสน
เกือบฮอดหกแสน
สามแสนสิบบ่ถึงสองพันบาทพี่น้องโอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะพาร้านมาเบิ่งหม้อสุกี้พี่น้องมีทุกอันเนาะเตาไมโครเวฟก็ว่านี่เด้นี่ตัวนี้ดาดอิหยังซะตัวนี้
ใช่
นี่สิ้นดาดคือกันบ่
อืมบาทที่แต่คงคิด
เดี๋ยวไปถามพนักงานเพิ่นหั้นนะน้องน้ำขิงน้องน้ำขิงมาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ซื้อหม้อย่างหมูกระทะเนาะอันหนึ่งอันใหญ่เติบ
จะได้ตก
<laughs> ไปย่างหมูกระทะกินตอนแลงไปะอันเท่าไรพี่น้องโหบอกว่าอันเท่าไร
เอ้ยของอะไรวะ
อันละอันละเท่าไรดอนสามแสนเท่าไรเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งก่อน
สี่แสน
สามแสนเก้าสิบพันกีบ
เออเออ สามแสนกับ
สามแสนเก้าสิบพันกีบประมาณหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยบ่ถึงบ่
ประมาณหนึ่ง
หนึ่งพันสามร้อยสามร้อยหนึ่งพันสามร้อยบาทพี่น้องอุ้ยวันนี้ทำไมมันปลิวไปเยอะจังตังเรา
เบิดหลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปไปตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดเนาะมาซื้อของไปลองหมูกระทะ <laughs> กุ้งโลหนึ่งพี่น้องโลละแปดสิบห้าพันกีบ
น่าจะเป็น กินกับครอบครัว
อุ้ย สามร้อยกว่าบาท <laughs>
สามร้อยกว่าบาท
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นของเต็มรถอีกแล้ว
ของเต็มรถของเต็มหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ยากคือเก่าไม่ว่าเฮาเถิงมาเทื่อหนึ่งอะนะ
แม่นซื้อของแบบเพียบเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังก็อยากซื้อ
แม่นไปเด้อไปเด้อไปเด้อเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเพื่อนไอดอนเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้องแซ่บบ่น้องน้ำคิงอูนเบิ่งของเขาถือมาติโหๆๆเตรียม
เนาะพี่น้องเนาะ ยัง <laughs> บาน กองเบิดไงปลาแดกเหรอ
โอ้ย
อิหยังบ่คือถือบ่แดกขนาดมัน
เออปลาแดกไอเพชรสหรัฐที่ได้สิลองซื้อมาใส่นี่สิลองซื้อมาใส่ตำบักหุ่งมาสปอนเซอร์ข้อยเด้อไอเพชรสหรัฐเด้อ <laughs> อ้ายตายสิให้นำบ่ผู้มีลายเซ็นเราอีกแล้วนี่
โอ้
อุ้ยสิลองเบิ่งลองเบิ่ง
เพชรสหรัฐ
ไอโซเรามักใส่ได้นี่เรากินแต่อันนี้ได้คือสิแซ่บจังว่าสิลองเบิ่งขวดละสิบพันพี่น้องสี่สิบบาทบ่ถึงสี่สิบบาทนะคันเงินเดี๋ยวนี้ประมาณสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหกนี่แหละพี่น้องเอ้ยลองซิมเบิ่งเนาะส่วนของเฮาเฮ็ดหมูกระทะแน่พี่
หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
หมากมังกรโลละ เจ็ดพัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่มาเบิ่งในหน้าตลาดโลห้าพันกีบโลยี่สิบบาทมาถึงนะโลสิบกว่าบาทเนาะตัวหม่องหน้าตลาดอิหยังฮะ
เนี่ยสระผมหาไม่น้อย
สบู่ โอ้ย
เดี๋ยว
ลองเบิ่ง
หอมเนาะคือสันได
ใช่
บ่หอมคือสันได
อุ้ยสันไดสัสๆเออ
สันไดชัดๆเนาะ สกิดแคร์โคลสสกิดแคร์โคลส
<laughs> บ่พลาดแล้วท่าตอนนี้เราก็สิเมื่อเนาะเมื่อก่อนไอดอนไอดอนสิเมื่อบ้านได้มื้อนี้เลยไปกิน
ไปไปกินอันนี้นำกันพี่น้อง
หมูกระทะ พี่น้อง
กินซุ่มกันหลายๆคนครอบครัวมันจั่ง
ลอง ถือว่าแล้วหน้าแล้วเนาะแล้วหน้า
เนาะแม่นสลอ
<laughs> ไปถือเด้อแป๊บนึง
นี่เอาเราเอาฟักเมื่อเฮ็ดก่อนเนาะ
นี่ถ่าไอดอนยังถ่ารถอยู่
เฮ็ดผัก อ่ะพอดีแอดอนเมื่อมื้อแลงพี่น้องก็พอดี
ลองหมอใหม่หมอใหม่
หม้อกระทะใหม่พี่น้องเอ้ย
หมอกระทะใหม่พี่น้องเอ้ย
สิลองเบิ่งว่ามันสิโอเคอยู่บ่
ไปเจอกันอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ครับผม ไป
ตอนนี้บ่าวสุกก็มาฮอดบ้านฮอดเทือนไปที่ฮอดฮอดแล้วพี่น้องฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> หลังจากพาน้องน้ำคิงไปไปเที่ยวในเมืองเนาะพี่น้องก็ในเมืองของเขตบ่าวสุกเนาะปากเซไปเที่ยวห้าง <laughs> ก็เที่ยวได้หลายบ่อนพาไปขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็ไปเล่นของเล่นเนาะได้หลายอย่างไปกินอาหารอยู่ห้างพี่น้องเอ้ยก็ม่วนพี่น้องมื้อนี้ม่วนก็เมื่อยแหน่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เจอกันมื้อหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวสุขสิขอตัวอำลาพาจากแล้วก็ขอตัวไปหาอาบน้ำทายเครื่องเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย